สบายดียินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไก่หนองลีอีกแล้วบ่าวไก่ก็สิมามื้อนี้ก็ สิมา ดี ไอ วาย เนาะเฮ็ดสำหรับเรียกเขาเอิ้นว่าหยังเนาะ เอิ้น อ่าปีกนกบ่ สิ ดี ไอ วาย ใส่รถจักร รถจักรเนาะเหล็กตัวนี้ก็ได้ตัดเหล็กไว้แล้วแต่ยังบ่เรียบร้อยดอกเนาะ อ่าตัวนี้ก็ อ่าสำหรับ อันนี้เป็นลูกหมาก อ่าจอดบ่ได้ดีเพลาลูกปืนเอ่อลูกปืนนี่ก็มาจอดใส่ อะไรสำหรับสิไว้ใส่ เป็นแกนใส่ เพลาล้อเนาะตัวนี้ ยังบ่ทันมีแขนซ้ำ ก็สิจอดปีกนกมันก่อนสองอันตัวหลุมตัวเทิงนี่ใส่ก่อน แล้วจั่งสิหาแกนมาตัวนี้มาใส่โอเคนะจอดกันเลย อ่าลงมือกันเลย รายละเอียดเดี๋ยวสิอธิบายอีกเพิ่มเติม ดี ลงมือก่อน ไปไหนมือจอดเหล็กกะ บ่ดีซ้ำ นี่เนาะจอดได้แล้วเนาะอันเชื่อมได้แล้วหนึ่ง อืมแต่ยังบ่แล้วดอกแต่ว่าหาหาเชื่อมได้แต่ฝีมือค่อนข้างขี้เหร่เลย อืม กล้องมันเบลอๆก็พอทูๆไทยๆอะเนาะ อ่าเชื่อมเหล็กบ่เก่ง ติดแนวบ่ติดแนว เอา ถือว่าได้แล้วกันเนาะ โอเค นี่ เสร็จไปแล้ว ขาหนึ่ง
ปรุงเอง อัน ก็อยากกันเอา จักไอ้ฮอนด้าไทยนะเว็บบอยนะมาเปลี่ยน ยกออกได้บ่ลุง
ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วล่ะ
โอ้พอดีแล้วนะก็สั่ง ให้ลูกพี่สั่งให้ก่อน
อืม แห้งบ่
แพงนะเราเอานะสี่ห้าพันห้าหกพันนี่ของมือสองแล้วมันนะ
อัน
หมอก็ที่แล้วหมอที่ เดือนสามหมอซื้อเลย
อืม
รถหมอ รถมีหนังสือแล้ว
ไว้ไก่เฮ็ดเฮ็ดอยู่ตรงนี้
เฮ็ดรถมอไซค์ อืม
รถมอเตอร์ไซค์
อืม
อ่าว่าบ่
โอ้
รถมอเตอร์ไซค์ยังอยู่นี่
อันนี้เห็ด เห็ดใส่ในในนั่นมันว่าในขา ในขามันว่า
เราไม่ได้แล้ว ก่อนแล้วมีเรื่องเลยก็โอเค ไปบ่โอไปหากันปลามาเลยโอ โอภาค ไปไปน้ำมาแรงกันปลา ไปไกลไปไปไป
ไปแล้ว
บ่ไป
คุณไหนไปคุณไหน
ไปทางไหน
กล้าอะไร
ขี่รถไปในถ้ำผม
อ๋อไปไกลแท้
กล้าจะล่ามบ่
คูณว่าได้เจ็ดแปดโลคืน
อืม
มีแต่บัก <laughs> ลูกสำเขือนสำขา
อ่าแม่เห็ดแล้วตอนนั้น
เขาหูมองเขาก็หูบอกเนาะเขาไปกล้าตรงใด
เออแล้วแต่พุ่น
มันก็หัวเม็ดอะไร
ไปกับเราแล้วเราชวนมาซองไป เราได้มีคืนซองเราเราขังจนเราขังใส่โอ่งมาก่อนเลยว่าสันป้อเนาะ มีแต่ตัวห้าวแล้วในซอง
บ่แห้งก็แห้งเนาะ สร้างโอ้เพิ่นว่า มัน มันสิฮัก ฮักง่ายนะ
ใช่ในใส่มัน
ฮักง่ายเด้
สิมาเฮ็ดใส่ไอ้โค้งตัวนี้หวะ
อืม